ชื่อแช่แช่
สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่น LL กันนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีแขกรับเชิญเป็นใครครับ
หนุ่มไรครับผมชื่อหนุ่มนะครับผมไม่มีอะไรทำผมก็เลยมาเล่นแอล
มาเล่นกับเพื่อนผมอะเรื่องเล่นกันมานานนานแล้วครับ เฮ้ยลีซินในบนว่ะครับคุณหนุ่มทำไงครับ
เอายังไงเอายังไง
ลงล่างไหมครับ ลงล่างไหมครับ ลงล่างไหม
ลงล่างลงล่าง
ทีพีทีเอ้ย teleport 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 เหมือนเราเล่นปัญญาอ่อนเนาะ เราไม่ได้เล่นมานานนานตั้งแต่ป.6 อะ ใช่ไหมครับ
บอสสี่ว่ะอย่ามั่ว
อ้าวคุณป.4 ไงผมมาเล่นเลิกเล่นมาตอนป.6
ปสี่ว่ะปสี่
อ้าวกลางยาสูบกลางใช่ไหม
นั่นแปลว่าล่างก็น่าจะเป็น
ก็ให้บนลีซิงกับจิงอะเพราะว่าพอเวลาลีซิง
ล่าง ล่างน่าจะเป็นการเลย
เพราะข้างบนดาเลียกับเชาใช่ไหม รู้แล้วเลนกลาง
เปล่า แบบ
เลนกลางแอด ซึ่งเลนล่างก็จะเป็นแจ็คกับกาเลน
ใช่ โอ้และเป็นตัวกระทืบเราด้วยนะ
ใช่ คิดว่าไม่มีใครกลางจริง กำ ไม่รอ แน่เห็นไหมเปิดมาแม่งเริ่มสุดแม่งเริ่มมาเริ่มเกลียดแล้วแม่งเริ่มเกลียดแล้ว
คอยดูนะโอลาฟเล่นไม่เป็นครับผม
นั่นแหละแม่งเลิกเล่น
อยากวาดรูปอ่ะอยากวาดรูปอ่ะอยากวาดรูปเป็นอย่างเงี้ย
เอาอย่าเลย
รูปสามเหลี่ยม
นี่ดู ปกติเวลาเขาเล่นแอล
กันคลิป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 
ไม่ใช่ดอทครับคุณลุง คนละเกมซะแล้ว
อ้า
โอ้โอ้โอ้
อ้า
my god โอ้ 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 my god โอเคมาเฮ้ยหนุ่มอย่าถอยหนุ่มถอยถอยถอยอย่าแทงอย่าแทง
อย่าถอย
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 ก็ถอยอย่าถอยตอนบวกไง บวกอย่าถอย โอ้ยโอ้ยโอ้
เฮ้ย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 ไปดีมั้ง
ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเรามีบัตรเวลอยู่ skill ติดตัวของ Aatrox ชื่อยังไงยาว โอ้ยหนุ่มรักพี่ทำไมอ่ะจะตีได้เลือดอยู่แล้วอะไรอ่ะ
ก็แค่ตีเพิ่มเลือด
โอ้ยนอม เลือดมันมีค่ายิ่งกว่า ยาแดงอีกยาแดง นี่ยาแดงจริงอะ
ขณะเล่น LL มีความรู้สึกว่าลาดคลิปได้เยอะกว่าดอท
เล่นดอทหนุ่มรัดคลิปยากแต่เล่นแอลอะหนุ่มรัดคลิปง่ายไง
ไม่ได้คลิปแล้วเนี่ยดูคลิปดิได้สี่ตัว
ได้3ตัวอ่ะ โอ้ skill ยัด skill ยัด โอ้การลิ้นปั่นเลยอ่ะโอ้ เฟิร์สว่ะอ้าวรีเซน อ้าวครับคุณรีเซน
วีนอยครับวีนอย้
เฮ ยรีเฮ้ยทำได้ไงวะอ๋ออีกไนท์รีเซนอีกไนท์จริงยังไงจริงเน่า อ้าวยาสุโอะได้แอดแม่เอ้ยยาโอเก่งว่ายาโอเก่งด้วยว่ะ โอ้ดาเลียนเวล3พอดีด้วย ดาเลียนเน้น damage นี่นะ ใช่ปะ
ฮะ
ดาเลียนเน้น damage แค่ดูของมา
ฮะดาเลียส ไม่ดาเลียสมันไอ้นี่มันเน้นกรอบมันออกตีกระตามมาเฉย
ออกตีกระจายแค่นั้นแหละ ที่เหลือก็ดูดเลือด ไม่หรอกออกดูดเลือดมาที่เหลือก็แทงหมดอะ
ๆใช่ มันออกแค่ตีกระจายมันก็ดูดเลือดแล้ว
ดูเฝ้าเลนแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปตีหนอนดักดอยก่อน อันนี้หนอนดักดอยดักดอยดักดอย
น่ากลัว
เทได้แล้ว
ลูกคีบดิ
กลับไป อุ้ยได้พลังของไอ้นี่ด้วย
อ้าวอย่าตามมาดิกาเลนน่ากลัว
<laughs> ตรงนี้ปล่อย skill ผู้กาเลนกลัวเลย ว้าหนุ่ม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 โอ้โหโดน double stun เลยเป็นไงเป็นไงโอ้โหจะตายตามจะตายตามจะตายตาม ไม่เกิดยังไงแบบว่าโอ้โห
มันเน้นหนึ่งนี่หว่า
เออใช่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  มัน skill หนึ่งอ่ะอันเน้น skill หนึ่งอ่ะ จะตาย ต้องใส่ต้องอยู่แต่ในป้อมแล้วเอ้ยเอ้ยคีบอย่าเพิ่งโอ้โหคีบ
โทษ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 
เราจะตาย
อย่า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 โอ้โห เห็นไหมว่าไม่น่า
และนี่ก็คือความชั่วร้ายของพวกมัน เราคือคนดี
ผมไม่ถึงกับตาม
ไม่มีสัจธรรม ไอ้วะโอ้โห
ไม่ช่วยกันเลยอ่ะ จริงแล้วถ้าช่วยกันก็ได้คิวอ่ะ
โดด เลือดเรามันยังไม่เพียงพอเจ้า เฮ้ยหนุ่ม teleport มาหนุ่ม teleport มา เรามีสิทธิ์ได้ kill แล้วเนี่ย รอหนุ่มเกิด teleport เร็ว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 
ก็ใช่ไงต้องสอบสวนอยู่
หนุ่ม นี่ไง นี่ไง
อะไร
โอ้ เอือไม่เป็นไรหรอก มีเลือดเพิ่มอยู่ เลือดเสริม เติมเพิ่มเติมเดี๋ยวบอก เป็นไงหนุ่มหลังจากที่หนุ่มตายครั้งแรก
นี่แหละโอลาฟที่เน้น skill 3ก็อย่างนี้แหละ skill 1ไม่ค่อยมีค่า
อ้าว ตอนนี้จิงเริ่มมีปากเสียงกับลีซินแล้วครับ <laughs> ตอนนี้จิงเริ่มมีปากเสียงกับลีซินนิดหน่อย นิดหน่อย
แจ็คโหดนะ
ปกติแต่ก่อน Aatrox มันสามารถ jungle ได้นะแต่เดี๋ยวนี้ผมไม่รู้วิธี jungle มันอะตัวมันตัวละครที่เปราะมากอะ jungle ก็คงจะยากพอสมควร ต้องใช้เพื่อนประมาณ 2-3 คนอะขึ้นไป หนุ่มคุณหนุ่มจะออกอะไรอันดับแรก
ทำอะไรกับทีมฮะฮะ
อย่ายุ่งคีฟดิอย่ายุ่งคีฟดิ คุณหนุ่มจะออกอะไรอันดับแรก
หอยกระจายเพื่อนอะ
อ๋อ เป็นหมูออยนี่ลุนชิงลุนชิง เน้นดูดเน้นดูด
ออกไม่ออกไม่ออกไม่ออก ไม่ออกเฟี้ยวพอ
แล้วเราจะแย่งเวล6กันอีกนานไหมครับ
แล้วเมื่อไหร่ไอ้กาเลนจะมาวะ
เฮ้ย
รอเงินอยู่แล้วไง
หนอนดอกด้อยมาแล้ว ไปตีหนอนดอกด้อยแป๊บหนึ่ง หนอนดอกด้อย แม่ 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 เราได้เวลจากตรงนี้แหละ เฮ้ย แอดเวล6แสดงว่า เอ้ย แอดเวลหมดแล้วนะครับ นาวนะครับ นาวนะครับ อันตราย เพราะว่า ไหวไหมนะ
รอด้วยครับ
อุ้ยหนุ่ม
เอ้ยเอ้ย
นี่แหละหนุ่มตัวจริง หนุ่มตัวจริงต้องเป็นอย่างนี้ นี่แหละ นี่แหละ เฮ้ยหนุ่ม
มาช่วยหน่อยดิ เดี๋ยวบ้านจะพังหรอก
บอก
โดนสับหัวทีเดียวตายเลยเนี่ย
เมื่อกี้นี่ หลบหนีด้วยความ
แล้วเดี๋ยวต้องช่วยกัน
เคลียร์คีฟเคลียร์คีฟเคลียร์คีฟขั้นหนึ่ง
ขอ กระดูกเลือด
ลงไป เราเวล6พอดีกาเลนกาเลนกาเลน นั่นแน่ นั่นแน่ โอเคต่อไปโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดิใจเย็นดิ อะไรอะไร ปัญหาเยอะเหรอ ปัญหาเยอะ ปัญหาเยอะเหรอปัญหาเยอะเหรอแค่นั้นแหละครับคุณหนุ่มครับ
Thank you นะออกได้แล้วน่าจะ
เฮ้ยหนุ่มระวังแจ็คแจ็คแจ็ค นั่นไงนั่นไงจนได้จนได้เอ้ยหนุ่ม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 
โอ้แรงอ่ะ ทุกทีไม่เห็นจะแรงขนาดนี้เลยอ่ะ นนท์เอาคิว ต้องอย่างนี้นี่แหละนนตัวจริง
เขาเรียกว่าทีม
รอบแนมแบบบ้าง
เวิร์กทีมเวิร์ก กินเลยกินยกมาเป็นหนึ่งวะเกมนี้
ติดนนท์รู้จักติดล้อปะ
ฮะ
นนท์รู้จักติดล้ออย่างตอนอยู่ม.1อ่ะครูก็น่าจะบอกแล้วเด็ก
ไม่อ่ะไม่รู้จักเลย
ติดล้อคือ ครูรองาน มาส่ง
อ๋อ โอเคออกดูดเลือดก่อนแล้ว
เพื่อนว่าม.1เพื่อนมาเพื่อนรอดว่ะก็ไม่ซ้ำชั้นว่ะ เนี่ยอู่ตรงแม่งไอ้นี่สุดๆเลยอะเข้มงวดมาก
นี่ โรงเรียนเพื่อนยิ่งกว่าแกอีกนะมึงอ่ะ ยิ่งกว่าอะไรเฮ้ยจริงมาไหมนะจริงจริงจริง <laughs> แล้วก็พูดเลยร้านทำไม มันล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นมใจหนุ่มใจเย็นเดินถอยหนุ่มถอยดิหนุ่มถอยดิ นั่นใช่หนุ่มปะน่ะ
ฮะ
นั่นไงอาเลน เดี๋ยวพาเลนเดี๋ยวพี่จัดการ
พี่ล่อมันมานี่
พี่จัดการ
บอกให้ล่อมันมานี่
มานี่ดิมานี่ กลัวดิโด
เดี๋ยวเราจะไปกระทืบด้วยกัน เดี๋ยวแม่งคนนั้นตีใส่ทีเดียว
เฮ้ยหนุ่มแอดเห็นแล้วถอย แสดงว่าในนั้นมีหลายคน
แอดมีคนเยอะ
อะไรอะไรอะไร อะไร
เอ๊ ตีคลิปหน่อยละกันจะเพิ่มเลือด นะนนท์ เลือดน้อยกว่าแกอีกนะ
บวก เฮ้ยบวกในป้อมไหม
จะได้เลยเหรอ
เออ อุ้ย หนุ่มบาย อุ้ย
มันโหดว่ะ
หนุ่มแม่ง
ไม่เหมือนสมัยก่อนเลยอะไอเกม LOL อะ
ใช่
เปลี่ยนไปเยอะมากเลย
เฮ้ยแก๊กโอ้โหที่ ไม่
ไม่ดูไงไม่ดูตัวไง
เดินลืมตัวเลยไม่ น่าถือว่าช่วย หายไม่บอก
ลืมดูตัวละครนนท์เหมือนกันนะเนี่ยจะมีอะไรจะบอกนนท์มีอยู่วันหนึ่งเว้ยโอลาฟเว้ยตีป้อมเว้ย
ว่า
กดอันติอัดป้อมเว้ย โอ้โห
อันติมันไว้กัน เฮ้ยเหมือนมีคนเอามังกร
เนี่ย มีคนเอามังกร
นั่นไงจริงๆด้วยมีคนเอามังกร เขาเน้นทีมอะเน้นทีมมาก
ต้อง รู้แล้วใครเอามังกรแจ๊กกับชิงเฉา
เออนั่นไง
ถัง ถัง ทุย
มาหนุ่มถอยเถอะ
โอ้โหอมเล็กอมเล็กอมเล็ก We are dead หมด
We all die. Oh my god.
คอมอาจจะแหลกนิดนึงนะคะก็ขออภัยนะครับเพราะว่าคอมเรามันกาก
นนท์ตอนนี้จะบอกให้ตอนนี้อัพคอมมาใหม่แล้วคอมไม่แหลกแล้ว
แต่ก็ ตอนนี้เราก็พยายามทำผลงานดีออกมาให้เพื่อผู้ชมดูกันนะครับ
นี่คือท่านผู้ชมใช่ไหม สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาตีป้อมทำไมครับท่านผู้ชม
ตีดอทกันไหมครับตีดอทไหมครับ โอ้โหตายเดี้ยงครับ เฮ้ยหนุ่มอันติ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  ติติติเออหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เนี่ยจะตายแล้วมันอ่ะ
ยาสุยาสุ อุ้ยยาสุใช่ โหดจริง
ฮากับอันติจริงมากๆเลยครับทุกท่าน
เมื่อกี้เราก็น่าจะเห็นนะครับเมื่อกี้นะครับยิงกัดดารานะครับมันตาขาว คืออะไรวะ อะไรคือตาขาว
เอาสามเหลี่ยมดีกว่า
What does it mean on his
สามเหลี่ยมโบบิลเดอร์
Trinity Force Illuminate Fiber
เดี๋ยวเรามาแบ่งกันดีกว่านะนนท์จ้ะ นนท์เดฟบนไปเลยนะจ๊ะ
มา นี่เลย
อันติเลยเลยจ้ะตายค่ะ ตายค่ะ
นอน3 ทุ่มครับ3 ทุ่ม รู้แล้วรู้แล้ว
ถ่ายคลิปอยู่ด้วยเหรอจ้า
ผมจึงเล่นปูไต่ ปูไต่ โอ้ยาสุโอะมี double rune เป็นอะไรที่เทพมาก โอ้ frame rate ตก frame rate ตก
ไล่ล่าไล่ล่ากาเลนสุด
เฮ้ยเฮ้ยดาเลียสดาเลียสดาเลียสนั่นไงดาเลียสมาแล้วดาเลียสมาแล้ว อู้เอสด้วย ถอยแล้วครับพี่ แบนอะไรวะแบนคืออะไร เดือนนี้มีการแบนด้วยเหรอวัฒนธรรมแบน ในเอลเนี่ยนะ
ถ้าเพื่อนไม่มีนนท์นะ คงจะฆ่าแอดไม่ได้ เอ้ยคงจะฆ่าแจ็คไม่ได้
ผมจึงเล่นโอ้ยหนุ่มระวังหลังนะเว้ยกาเลนมันในนี่อยู่กาเลนกำลังไป ต้องหากาเลน
กาเลนมานนท์ก็มาพอดี
ผมจึงเล่นปูตั้นไง
เออ มันเป็นเรื่องที่เกิดไวมาก
บอกแล้วไงว่าเล่นปูไต
เห็นไหมเห็นไหม
บอกแล้วโอ้ยหนุ่มยิงเจ้ายิงเจ้า ช่วยได้แค่นี้แล้วหนุ่มถอย โอ้ my god เตรียมมาติอันติดีโรอโดอุ้ย damage แรงเป็นหน่อย
จริงจริงช่วยอะไรบ้างเนี่ย
เฮ้ย
กดอันติทีเดียวแล้วไปตายพร้อมกันเนี่ย
why are you อ่า สอง สี่
การเลนแม่งจะตายแล้วเห็นไหมนะ
ทำได้
ยาโอเล่นการเลนดิ
มันเข้าไม่ถึงอะดิ แพ้ครับ
เราจะแพ้แล้วเนี่ยเพราะยาโอเนี่ย
GG เลย GG man GG man ยอมแพ้เลยครับตอนนี้เป็นตอนที่
อนาถมาก
เศร้า
มาครับโหมดฟาร์มละ ไม่ยุ่งกับใครแล้ว
โอ้โหดาเลียสดักหลังแล้วอ่ะ มันดักเราก็อ้อมดิ เออรอทำไม เออ ถ้าดาเลียสไม่ดักนะเราฟาร์มโอ้นั่นไง ผมจึงเล่นปูไต ปูไตปูแจ๋ปูแจ๋ ผมจึงเล่นปูไต แอดจะยิงอันตี ดาเลียสแม่งเกิดแล้ว ก็ใช่ไงเพราะว่าพวกเขาพวกคุณทั้งนั้น อาจจะติดเพราะเราก็ด้วยนะไม่แน่ไอ้หนุ่มหลังหนุ่มหลัง อันตีเลยอันตีเลย เออไอ้ตุ้มว่าไม่รอดแล้วล่ะ ว่ามันไม่รอดละ ว่ามันไม่รอดแล้วอ่ะ
ก็ตายอ่ะใครจะไปรอดแจ็คอ่ะโคตรตุ๊ดอ่ะ โคตรตุ๊ดอ่ะ
เขาเรียกเป็นตัวเสียบ
มันโคตรตุ๊ดอ่ะ
เก
มากอ่ะ มาทีหลังจะว่ามือเขา1-1ไหม เดี๋ยวจบตานี้1-1แป๊บ ต้องเคลียร์ เนี่ยโคตรตุ๊ดอ่ะ แบบตุ๊ดมากอ่ะ
ถ้าเรา นั่นไง
แล้วฟินก็หลุดด้วยไงไม่ใช่อะไรหรอกทีมเราอ่ะ
แอดกลับ ดึง
เออต้องอย่างนี้ เชื่อมันดีนนท์ มันกำลังตามไปอยู่นนท์
ใจอูใจอูใจเอ้ยได้โอ้โห ดาเลีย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 ดแกล้งกูแน่
เอาช่วยกันนะ
โอ้โห
เอา ก็อย่างนี้ไงจริง เนี่ยทีมจะแพ้จริงอ่ะ
พยายาม โอ้โหจะ
โอ้ยจริง
แอด ไม่ทันเมื่อกี้ขอโทษครับ เมื่อกี้พยายามสโลว์ให้มันนั่นน่ะ พยายามสโลว์
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้ skill slow ให้แล้ว กระโดด ไม่ทัน มีอันตีเป็นไงไม่รอด ต่อให้เล่นพิวยังไงก็แพ้ GG
จริง
GG
จาก report ลีซินอ่ะ report จริงยังดีกว่าอีก
Interface Option Interface Option เอออยู่ใน
มังกรไปกี่ตัวแล้ว ตั้งตัวหนึ่ง แค่นี้มันก็ชนะแล้ว หรืออีกตัวหนึ่งมันก็ได้หรอก
GG GG เลย ไม่ GG แหละ แอดอ่ะ อ้าว หนุ่มไม่นะหนุ่ม ถึงหนุ่มจะหลุดแต่เราก็สู้สุดใจ สู้สุดใจ ไปหุ่นไป ไปข้าดาวอ่ะหนุ่มออกเหรอ โอเค หนุ่มเข้ามาแล้ว เมื่อกี้หนุ่มหลุด
กลับมาแล้ว โอ้ย
โอ้โห สินเจ้า สินเจ้า สินเจ้ามันรอดักเลยอะ ปูไต่ ปูไต่ รอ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 เหลือจึงเล่นปูไต่ ปู
อ๋อ มันได้มังกรไปกี่ตัวแล้วเนี่ย สองตัวแล้ว โอ้
ไม่เป็นไรหรอก
การินเวลหนึ่งทุกคนเวลหนึ่งเนี่ย เน็ตโอ้ย
เน็ตมาเลยเน็ตดี ถ้าคนเล่นเป็นนะจะโหดจะเกิดเลย คือเรามันไม่มี support ไงเอาแต่บวกไม่มีแต่ตัวละครบวกดูจริงจริงครับ ไม่ช่วยครับเพิ่งจะช่วยลีซินเวล8ออกเกมไปแล้ว ออกเกมหรือหลุด
ถ้าลีซินไม่หลุดอะมีโอกาสชนะอยู่นิดนึง
ครับ
แล้วก็ดูทีมด้วย
เห็นแล้วครับ ครับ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  เฮ้ยหนุ่มเอาป่ะเอาแอดป่ะแอดป่ะ ปูไก่ดำดื้อ
เนี่ยสับให้มันใกล้ตายหมดเลยได้คิวบ้าง
เฮ้ยหนุ่มดาเลียสถอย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  ดาเลียส มันระดับดาเลียส ไม่ใช่ระดับถอย
นนท์มันเห็นนนท์เวลหนึ่งอะ
มันเวล11ผมเวล11ครับ ตายตายหนุ่มตายถอยถอยถอยไม่รอด นั่นไงไม่รอดคู่จริงด้วยเปิ้ลคิว ไม่แรมเพจนะครับ
มันอะยังไงก็แพ้แพ้เพราะใครเพราะจริงอ่ะ
GG เลย โปรดยอมแพ้นะครับ GG
ความผิดไม่อยู่ที่ใครนะอยู่ที่จริงอ่ะ
GG และ GG
ทิ้งอะลีซินอ่ะลีซินอะไปไหน
ก็ตอนนี้แพ้นะครับ ก็ขอทำการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ตาหน้าเราอาจจะชนะก็ได้นะครับ สวัสดีครับ